อ่าเอามาเลยเว้ยมวยคู่นี้อ่าให้เวลาคิดนิดนึง
อ่ะ เอ้ยเล่น เอ้ยเล่นเล่นเหมือนเดิมไหมให้ต้านับแล้วกูกับมึงอะใช่
อ่ะได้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 ไม่ถูกใจค่อยเถียงถ้าถูกใจก็
เออเอาเอา ไหนๆเราก็จะศึก
เออ
ไปเลยอะไรเงี้ย
เออค่อยเออถ้าถึงใจก็ไปเลยพร้อมนะ
อ่า
สาม สอง หนึ่ง
ยูสึ
มีโกะ
อ่า
อ่า <laughs> เอาให้ได้จากคู่นี้เลยเหรอ
อ้าว discuss กันเลยครับ
既然没办法，还恨他干嘛？还管他干嘛？心底要激荡。你是那那个那那那个那个那那那那个那那那个那那，让风在。
เอาแล้วเอา
ไปมึงเลือกมิยาโกะวะ
เอาเอากูก่อนเห
แล้ว
อ่ะเดี๋ยวฝั่งเอ่อฝั่งนู้นก่อนนะครับผม
รอ เฮ้ยกูชอบคาอีกคาหนึ่งก็คือแบบตอนแรกแบบเชิดฉันไม่ชอบนายหรอกเฮ้ยใครจะไปชอบคนอย่าง
โอ้ย
โอ้ชอบเอาชอบคนซึน
นายได้กัน คนอื่นก็แบบโอ้ยอาจารย์คะเออเซนเซ่
คุณเหมือนอะ
เฮ้ยเบสแต่ยูสึเนี่ย มึงก็รู้ว่าน้องเอฟเอ self-esteem ต่ำถ้ามึงดูแลน้องดีๆเนี่ยน้องจะเป็นคนที่ดีมากสำหรับมึงเลยนะเว้ยเพื่อน
มึงมา มึงมาพร้อมกับแฮชแท็ก I can fix her ป่ะเนี่ย
ไอ้แค่พี่
เฮ้ยมึงไม่เลือกจริงเหรอวะ
อ่ะเดี๋ยวขอฝั่ง
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
แล้วฝั่งฝั่งฝั่งคุณตูน
กูเอางี้ดีกว่าให้คนให้คนในให้คนในนี้ช่วยกันโหวตดีกว่าให้คนในนี้ช่วยกันโหวตดีกว่าว่าแบบเสียงข้างไหนเยอะกว่ากันอ่ะ
มีทำอะไรให้ค่อยเขว อ่า เอ้ยผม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 ขอฟังของคุณตูนก่อน
มึงแบบว่าน้องเป็นคนที่แบบมึงบจีเลยนะแบบประมาณบจีเลยอ่ะ
อืม
มึงคิดว่าถ้ามึงดูแลเหมือนลูกหลานดีเขาอาจจะเป็นคนที่ดีก็ได้นึกออกวะ
อ๋อ โอ้ เอานั้นยูสุเลย
<laughs> What the fuck
โคตรเป็นกลางเลยไง
อ่า พี่เจนพี่
อะไรนะ
สำหรับพี่ยงไม่ต้องถามเนาะ
เจน มิยาโกะเลย อ้าวสองสอง
อ่าดอกสอง
เอาแล้ว
คุณเฟอร์เปิดไปดิ <laughs> ใครก็ได้ที่ยังอยู่เปิดไมค์ระโบดที
กระต่ายกระต่าย โอ้ยกระต่าย
เอ้ย
อ่าสามต่อ
เชียกระต่าย
เอ้ย
สอง
สาม
สาม
เอา
แล้ว
สามต่อสอง
ต่อ
เอ้ยคนอื่นคนอื่นด้วยคน
กระต่ายสาม
เย
อื่น้
ขอบคุณมากดิว
คนแบบพูดอ่ะ
ไม่รู้เนื้อเรื่อง
เอาเอาเอาเรื่อง
เออไม่เป็นไรดีไซน์เลย
เอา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 ที่แบบว่าเห็นแล้วชอบเลยอ่ะแบบเห็นครั้งแรกแล้วแบบโอ้โห
คาดีไซน์ก็ได้เอาเรื่องคาดีไซน์ก็ได้เอาคาดีไซน์ก็ได้
แบม
ใช่เลยเงี้ย
ได้อ่ะ
แบมแบมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังใช่ไหมแบมแบมเลือกในสิ่งที่พี่คิดไว้แบมจะไม่ทำให้พี่
เออ พี่เบส
ม้าจะอยู่ข้างฟ้าใช่ไหม
พี่เบส
อ่า อะไร
พอดีหนูเป็นพวกชอบหัวแดงว่ะพี่
เอ้ยก็ถูกนี่
เอาเสมอแล้วสามสาม
ก็เหมือนแล้วเนี่ยผมถึงบอกไงต้องเบิกตัวพยาน
เอาละ คนสุดท้ายพยานคนสุดท้
คือพี่เปอร์
คุณเปอร์เปอร์กรุณา
าย งี้เปล่างี้เปล่าตูนวงล้อเปล่าถ้างั้นอ่ะวงล้อเปล่า
เอาวงล้อ
วงล้อ
ร้อนเลยอ่ะ
วงล้อเปล่า Wheel of Name ปะล่ะ
วงล้อแบบว่า ยูสึมันกับมิยาโกะใช่ไหม
Wheel of Name ปะล่ะ เออถ้าออกมิยาโกะนะ กูสัญญาว่า
กระต่ายพวกกระต่ายจังหวะนี้พวกกระต่าย
กูขอสัญญาว่ากูจะกลับไปปั่นบูอัคไคอย่าง เป็นการเป็นงาน ผมจะลาออกจากวงการเกนชิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โกงไม่โกง
ถ้าออกยูสุมึงต้องเต้นท่า Fortnite โชว์กู ส่งมา ส่วนตัวกับกู
โคตรแย่โคตรแย่
แล้วถ้าออกมิยาโกะมึงต้องเต้น twerk ให้กูดู
ได้
ไปไป
ไปเลยทีมกระต่ายเอลี่
มาดูกันว่า twerk หรือ Fortnite อ่าอีกคาหนึ่งก็คือแบบตอนแรกแบบเชิดฉันไม่ชอบนายหรอกเฮ้ยใครจะไปชอบคนอย่างนั้น
โอ้ย ถ้ามึงดูแลน้องดีๆเนี่ยน้องจะเป็นคนที่ดีมากสำหรับมึงเลยนะเว้ยเพื่อน
โอ้ อันนั้นยูสุเลย
พี่ยงไม่ต้องถามเนาะ
มิยาโกะ
<laughs>
จะตายจะตาย
จะไม่ทำให้พี่ผิดหวังใช่ไหมแบบ
เออ
ไหน
ม้าจะอยู่ข้างฟ้าใช่ไหม
ถ้าออกยูสุมึงต้องเต้นท่า Fortnite โชว์กูส่งมา ส่วนตัวกับกู
โคตรแย่โคตรแย่
แล้วถ้าออกมิยาโกะมึงต้องเต้น twerk ให้กูดู
ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามา เฮ้ย ไอ้ตูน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 กูมีอะไรจะบอกตูนตูน
เอ้ย
อะไรวะอะไรอะไร
ไม่นะ โอ้ หมาไอ้กระต่ายไม่
เออ อย่าลืมเต้น Fortnite นะ
ก็ต้องกราบขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ดูคลิปจนจบถึงตอนนี้แล้วมันไร้สาระมากเลยนะก็เป็นแค่ความบันเทิงเท่านั้นนะครับเป็นการเล่นของเพื่อนๆเท่านั้นอย่าไปคิดอะไรมากเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะก็คงโดนลิขสิทธิ์แน่ๆนะฮะก็ก็สำหรับคนที่มีกระตังสามารถ donate support ผมได้นะครับผมก็คลิปนี้ตัดเหนื่อยมากนะฮะ